ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ 0816162366 ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
ธรรมนำทางตอนที่ 3 ใครถูกใจ ก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
นักบวชเหล่านี้คงจะเป็นพระอรหันต์รูปใดรูปหนึ่งในโลก เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงสดับดังนี้แล้วพระองค์ทรงพิจารณาว่าถ้าตรัสตอบว่านักบวชเหล่านี้เป็นพระอรหันต์พระเจ้าปเสนทิโกลก็จะดูแคลนพระสัพพัญญุตญาณได้ จึงตรัสตอบเป็นกลางๆโดยทางธรรมว่ามหาบพิตรพระองค์บริโภคกามยากที่จะทรงทราบว่าคนเหล่านี้เป็นพระอรหันต์หรือไม่ ศีลพึงรู้ได้ด้วยการอยู่ร่วมกันนานๆความสะอาดพึงรู้ได้ด้วยการงานกำลังใจพึงรู้ได้ในเวลามีอันตรายและพึงรู้ได้โดยการนานๆปัญญาพึงรู้ได้ด้วยการสนทนากัน นานๆเมื่อได้สดับแล้วพระเจ้าปเสนทิโกลอัศจรรย์พระราชหฤทัยรับรองความที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสชอบแล้วและทรงรับว่านักบวชเหล่านั้นคือจารบุรุษหรือคนสอดแนมของพระองค์เอง จากนั้นเป็นต้นมา ในเมืองสาวัตถีพระเจ้าปเสนทิโกลและมวลมหาชนได้แข่งขันกันถวายทานแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมทั้งเหล่าภิกษุสาวกด้วยวิธีการเพิ่มของเคี้ยวของฉันที่หาได้ยากให้ยิ่งขึ้นไปกว่ากัน ซึ่งในที่สุดพระเจ้าปเสนทิโกลเป็นฝ่ายชนะเมืองสาวัตถีพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงธรรมโปรดโปตถปาทะ ปริพาทพร้อมด้วยบริวาร 3,000 คนผู้พำนักอยู่ในมัลลิการามมีต้นมะพร้าวเรียงรายอยู่โดยรอบมีศาลาเพียงหลังเดียวให้โปตถปาทะปริพาทและความเห็นเดิมของตน จนต่อมาได้ปฏิญญาหรือการให้คำมั่นสัญญาหรือการแสดงยืนยันโดยถือเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือความสุจริตใจเป็นที่ตั้งเพื่อเป็นอุบาสกว่าจะถึงพระรัตนตรัยตลอดชีวิตนอกจากนี้ยังมีพราหมณ์คฤหบดีหรือผู้มีฐานะร่ำรวยเดียดถีหรือนักบวชนอกศาสนาปริพาทหรือนักบวชนอกศาสนาที่ศึกษาธรรมะและปรัชญาแล้วออกเดินทางไปเรื่อยๆเพื่อเรียนรู้เพิ่ม เติมและโต้วาทะแลกเปลี่ยนความรู้รวมจำนวนแล้วมามีเป็นจำนวนมาก ซึ่งได้สดับพระธรรมเทศนาแล้วได้ละทิ้งสลัดเดิมของตนจากนั้นก็มาปฏิญญาตนเป็นอุบาสกบ้างขอบรรพชาอุปสมบทบ้างตามแรงตามกำลังศรัทธาสำหรับท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีและนางวิสาขาผู้ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นมหาอุบาสกมหาอุบาสิกาตลอดระยะเวลาที่พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับยังเมืองสาวัตถีเหล่าภิกษุสาวกจำนวนนับร้อยนับพันได้อาศัยสองตระกูลนี้เกื้อหนุนเป็นอันมาก เมืองสาวัตถีจึงถือเป็นราชธานีที่นับว่ามีความสำคัญทั้งในทางโลก และทางพุทธศาสนาดังเรื่องต่างๆที่กล่าวมาข้างต้นนี้เองย้อนเวลากลับไปในช่วงเวลาที่พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จดำเนินมาถึงเมืองสาวัตถีนั่นเอง ได้มีข่าวเล่าลือกันไปทั่วว่าได้มีมหาโจรร้ายเที่ยวออกไปปล้นฆ่าชนชาวเมืองต่างๆในเขตแคว้นโกศลมหาโจรร้ายผู้นี้มีฝ่ามือชุ่มโชกไปด้วยเลือดมนุษย์เป็นผู้ที่มีจิตใจเหี้ยมโหดไร้ความปราณี หากมีข่าวจะเข้าบุกรุกยังที่แห่งใดที่แห่งนั้นจะปราศจากผู้คนกลายเป็นที่รกร้างบ้างก็อพยพหนีหายไปกันทั้งหมู่บ้านถ้าใครใจแข็งไม่เชื่อ ผลต่อมาก็กลายเป็นร่างกายที่ ไร้วิญญาณด้วยเหตุนี้เองทำให้ชาวบ้านต่างก็พากันหวาดกลัวหวาดหวั่นใจคอไม่อยู่กับเนื้อกับตัวจะคอยตั้งใจฟังข่าวการมาของมหาโจรผู้นี้เพื่อพร้อมที่จะอพยพหลบหนีอยู่ตลอดเวลาแม้ในฝ่ายของพ่อค้าเองที่เดินทางไปมาค้าขายระหว่างแคว้นโกศลกับแคว้นมคธหรือระหว่างแคว้นโกศลกับแคว้นวัชชีเองก็ตามต่างก็เป็นไปด้วยความวิตกกังวลและเตรียมตัวคอยฟังข่าวอยู่เสมอเพื่อที่ว่าหากจะต้องเดินทางเฉียดไปใกล้กับเส้นทางของมหาโจรร้ายผู้นี้เมื่อใดก็จะรีบเปลี่ยนเส้นทางไปทางอื่นในทันทีแม้ว่าจำเป็นที่จะต้อง เดิน ทางอ้อมไปไกลขึ้นมากก็ตามโดยทุกๆคนจะพากันเรียกมหาโจรร้ายผู้นี้ว่าองคุลีมานซึ่งมีความหมายว่าผู้มีนิ้วมือมนุษย์เป็นพวงมาลัยโดยมหาโจรร้ายผู้นี้เมื่อได้เอาชีวิตผู้ใดแล้วก็จะตัดนิ้วมือผู้นั้นมาหนึ่งนิ้วเพื่อมาร้อยเป็นพวงมาลัยไว้คล้องคอนั่นเอง องคุลีมานผู้นี้นั้นเป็นผู้ที่มีความชำนาญการในการต่อสู้เป็นอันมาก นอกจากนี้ยังเป็นผู้ที่มีจิตใจเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวเคลื่อนไหวได้รวดเร็วว่องไวเนื่องด้วยได้มีโอกาสเคยศึกษาศิลปวิชามาจากเมืองตักศิลาราชธานีแห่งแคว้นคันธาระอันเป็นเมืองเดียวกัน